ปลาดึกดำบรรพ์ซีลาแคนฟอสซิลที่มีชีวิตอาจมีอายุยืนยาวได้ถึง1ศตวรรษ ใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ซีลาแคนซึ่งได้รับการขนานนามว่า เป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตเพราะเป็นปลาดึกดำบรรพ์ที่ดำรงเผ่าพันธุ์สืบต่อกันมาได้นานถึง 420 ล้านปี อาจเป็นปลาที่มีอายุยืนยาวกว่านักวิทยาศาสตร์คิดเอาไว้ มีการฉายแสงโพลาไรซ์ตรวจสอบเส้นลายที่อยู่บนเกล็ดปลาซีลาแคนซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงอายุของปลา ปลาซีลาแคนอาจมีอายุยืนยาวได้ถึง1ศตวรรษเลยทีเดียว ข้อมูลใหม่เหล่านี้บ่งชี้ว่า นอกจากมันจะเป็นปลาที่เคลื่อนไหวได้อย่างเชื่องช้าแล้ว ปลาซีลาแคนยังมีการเจริญเติบโตที่ช้ามากอีกด้วย โดยตัวเมียจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์อย่างเต็มที่ เมื่อถึงวัย 60 ปี นี่ถ้าเป็นคนคงแก่หนังเหี่ยวไปหมดแล้ว และปลาตัวผู้จะเข้าสู่ช่วงวัยเดียวกัน เมื่อมีอายุได้ถึง 40 ถึง 69 ปี การที่ปลาซีลาแคนโตช้าและมีลูกหลานได้น้อยทำให้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมากทำให้นักอนุรักษ์จำเป็นต้องทราบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับอายุขัยและลักษณะประชากรของมันอย่างถูกต้อง เพื่อนำไปวางแผนและดำเนินงานอนุรักษ์สายพันธุ์หายากนี้ต่อไป ใครฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ